ค่ะต่อกันที่อีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ซึ่งกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะหลังจากที่นำข้อมูลจากสังคมออนไลน์ ออกมาเสนอข่าวก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหลายกรณี ติดตามได้จากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ค่ะ
ข้อมูลจากสังคมออนไลน์ที่ถูกนำมาขยายเป็นข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สื่อมวลชนถูกตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือในหลายกรณี ทั้งคลิปน้องไลล่าเหนียวไก่หาย หลังกลายเป็นฮีโร่ชั่วข้ามคืน ถูกขุดคุ้ยโจมตีเรื่องส่วนตัว คลิปงานแต่งของนักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกที่พะเยานำมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัว จนต้องลบคลิปทิ้ง และการท้าทายการตรวจสอบข้อมูลของสื่อ กรณีเปิดเพจลวงว่ามีการค้ากามสุนัข สร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคม ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ในยุคดิจิทัลที่มีช่องทางการสื่อสารมากขึ้น อำนาจในการกำหนดวาระข่าวสารไม่ได้อยู่ในมือของสื่อมวลชนเพียงอย่างเดียว พิธีกรรายการข่าวไอทีช่วง mcot.net ซึ่งหาข้อมูลจากสังคมออนไลน์อยู่เป็นประจำ มองว่าสิ่งที่จะทำให้สื่อมวลชน แตกต่างจากผู้ใช้โซเชียลทั่วไป คือการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแทนประชาชน
คนเข้าถึงสื่อออนไลน์เนี่ยก็ง่ายมาก อาจจะเข้าถึงเพื่อความบันเทิงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเข้าถึงเพื่อความยืนยันข้อมูลนำไปปฏิบัติต่อหรือไปเผยแพร่ซ้ำเนี่ยสื่อมวลชนหลักเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ให้เขาเชื่อถือและเผยแพร่ซ้ำได้
ไม่ต่างจากการนำเสนอข่าวของกองบรรณาธิการข่าววิทยุ ผู้เรียบเรียงข่าวต้องมอนิเตอร์ข่าวจากหลากหลายช่องทาง โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ที่รวดเร็วกว่าช่องทางอื่น แล้วตรวจสอบซ้ำไปยังต้นตอของแหล่งข่าวอย่างรอบด้าน ก่อนนำเสนอไปยังผู้ฟัง
ความเร็วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับในยุคการแข่งขันที่ข่าวเราต้องแข่งกับหลาย ๆ ช่อง ยิ่งมีทีวีดิจิตอลเนี้ยเราต้องการความเร็วมากเพื่อความเป็นหนึ่งในเรื่องของการรายงานข่าวที่รวดเร็วฉับไว แต่ด้วยความเร็วนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ มีข้อมูลที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่าเร็วแต่ออกข่าวผิด อันนี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
แสมันยังไม่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเดินไป
ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมออนไลน์บอกว่าแนวโน้มความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนกำลังลดลงเรื่อยๆหากยังไม่ปรับตัวและทำหน้าที่อย่างมืออาชีพ
ต่อ เดี๋ยวเรื่องกระแสแม่วงอีก เดี๋ยวก็จะขึ้นมาอีก เพราะผมติดอะไรเยอะเกินไปเหตุการณ์มันจะควบคู่กันขณะนี้สื่อกำลังยิ่งในยุคที่มีการแข่งขันกันสูงเนี่ย เข้าใจครับว่าข้อมูลต้องการความเร็ว ต้องการความแรงของเรื่องราวแต่ว่าสำคัญที่สุดมากกว่าความเร็วกับความแรงคือความถูกต้อง แม่นยำ ทักษะของนักข่าวมืออาชีพก็คือการตรวจสอบข้อมูลถ้าเราทิ้งทักษะตรงนั้นไปเนี่ย ตัวของสื่อมวลชนตัวของนักข่าวมืออาชีพก็มีสภาพไม่แตกต่างจากคนทั่วๆไปไม่แตกต่างจากเด็กอายุ 15 ที่เพิ่งมีสมาร์ทโฟนแล้วก็ระบายอารมณ์ความรู้สึกลงไปในโซเชียลมีเดียเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง
เในขณะที่สื่อมวลชนเรียกร้องหาเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ประชาชนผู้รับสารเองก็ตื่นตัว เรียกร้องหาความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นเดียวกัน นักวิชาการด้านสื่อจึงเสนอให้สื่อมวลชน ให้ความสำคัญกับทั้งสองเรื่องนี้อย่างสมดุลกัน ป้องกันการบั่นทอนความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนที่สั่งสมมานาน Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน